ไปดิตาเรียกไป
มาเร็ว
ไป
มา
มองหน้าเนี่ยฉันพาไป
มา
ไป ไป เดินไปสิ
มา
ก็เดินไปสิ
มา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 
ไปที่ก็ตาเรียกนะ
มา มา
ไป
เร็ว
เออไปไปไปมามามา วิ่งผ่าน ก็ตาตีเหรอก็ตาตี เอ้ยก็ตาตีอ่ะ ไป มา ไปดิ
ว้า
ไป
ว้า ละเฮาเลย
กลัวกลัว
อย่าอย่าอย่า
กลัวไหมกลัวไหม
อย่าเลย อย่าเลย
<laughs> เล่นเบาๆนะ เอ๊ะ เล่นเบาๆ อืม สู้น้องไม่ได้ได้ไงตัวเองตัวใหญ่อะ น้องเร็วกว่าเหรอ ฮะ นั่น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  นั่น นะปุ๊กปิ๊งเหรอ มา เร็ว ไปแล้ว นู่นมันอยู่นู่นดูความเซ่อของมันนะนู่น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 ตุ๊กแกตัวเบ้อเริ่มเลย นี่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 มันมันโอ้โหโอ้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม นู่นน่ะนู่นน่ะ ว้าย นี่นู่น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 เว้ยเว้ยเว้ยเฮ้ยทำไง เฮ้ย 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 เฮ้ยอย่าไปรัดทางนั้นดิอย่าไปรัดทางนั้น เฮ้ย ทำไงทำไงดีเฮ้ย ว้ายกลัว กลัวกลัว ทำไงอ่ะ ว้ายไปแล้ว ว้าย มันจะเข้าไปห้องไอ้นั่นดิ มันจะเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวมันเข้าห้องน้ำ โอ๊ย ไปไหนแล้วเร็วเร็วเร็ว โอ้ยังไม่ไปยังไม่ไป ว้าย ไอ เฮ้ย ได้ไหม ฮะ ว้าว ไปไปแล้ว ไปแล้ว อ้าย อ้ายมันจะเข้าห้องน้ำ อ้ายเร็ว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  เฮ้ย ว้าย ว้ายมันมาทางนี้แล้วมาเลย เฮ้ย นี่นี่นี่ ว้ายตกน้ำ นู่นนู่น เฮ้ยเหรอ เนี่ยเนี่ย เนี่ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทำไมเอาไม่ได้ ได้ยัง ไหนอะ <laughs> หมาหมาเห็นแล้วหมาหมาเห็นแล้ว ลิ ลิลิ ลิ นี่นี่มันอยู่นี่ ว้าย เนี่ยลิ โอ้ยมันอยู่ฝั่งนู้น ทางนี้ทางนี้ นี่นี่นี่ลิลิมันอยู่นี่ นี่นี่นี่เร็วเร็ววิ่งไปเร็วเร็ว นี่นี่ ไอ้ เอาสิ เอา อุ้ยคือเซอร์แถววะ ไอ้ลิอยู่นี่ ลิ ลิลิมันอยู่นี่มันอยู่นี่ นี่นี่ ว้าย มะลิ เนี่ยมันอยู่เนี่ย ลิ นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ ไอ้ เฮ้ย เฮ้ย อืม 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 ทำไมมันนั่งอ้าปากเรา อืม อืม เฮ้ย เรียกทำไมมึงไม่ ว้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้ายนี่ เอ้ย เรีย เรียไม่ให้ความร่วมมือเลย นี่ มันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย มันมีแต่จิ้งจก โอ้ย ไง ทำได้ไหมเนี่ย ไหนวะ โอ้ย มันอยู่ในนี้น่ะแต่เอาไม่ได้ เฮ้ยนี่มะลิอยู่นี่ นะเห็นไหม นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่ เห็นไหม เอาสิ เออแล้วจะอะไรเล่า นี่น้ำมันอยู่ตรงนี้ เอาสิแล้วจะอะไรล่ะเอาสิเออ ระวังมัน แล้ว อ้าย ว้าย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  เว้ย โดนกัดไหม ทำไง เอาไง เอาเอาเอาโดนกัด นะมันจะกัดเราแล้วนะ เฮ้ย มันจะกัดเอาไหม ฮะ จะกัดไหม?